ชมพู่ อารยาเผยที่มาชื่อลูกสาวแฟนคลับคอมเมนต์สนั่น เป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและก็แฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยากับสามีหนุ่ม น็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีทายาทด้วยกันแล้วสามคนก็คือ น้องสายฟ้าพายุ และกำลังตั้งครรภ์อีกคนเป็นลูกสาวที่ยังไม่เปิดเผยชื่อ ล่าสุด แอคเคาท์ โพลิพัทก็ได้เผยแพร่คลิปช็อตที่คุณแม่ชมพู่นั้นพูดถึงลูกสาวด้วยบอกว่า ชื่อนี้พ่อเขาเป็นคนคิดคิดไว้นานตั้งแต่ยังไม่ท้องเลย เขาคิดของเขาไว้ เอามาขายเราเราก็ซื้อชอบ ก็คือเป็นชื่อที่คิดไม่ถึงภาษาอังกฤษหรือไทยก็ไม่ขอบอกด้วย ถามจะเปิดเผยเมื่อไหร่ก็คือตอนคลอดเลย ถ้าพ่อไม่ปล่อยโป๊ะก่อน ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถ่ายชื่อลูกสาวกันกระหน่ำเลยล่ะค่ะ บางก็บอกเรนนี่หรือเปล่า วินดี้หรือเปล่า บางก็ว่าสายฝน สายรุ้งก็มีนะคะ ยังไงก็รอเฉลยตอนคลอดเลยละกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ